ช่วงนี้ รู้สึกว่าเรือใหญ่จะห้ามออกหาปลา ตามกฎหมาย ประกาศห้ามไว้ไม่แน่ใจว่าถึงเดือนไหนนะครับ เรือข้ามฟากไปอีกฝั่งหนึ่งของ อำเภอดอนสัก ผมก็ไม่ได้ดูข้อมูลว่าฝั่งตรงข้ามเป็น หมู่บ้านอะไร เรือเก่าแก่อะไรครับ เคยมาอยู่ครั้งหนึ่ง รู้สึกว่าศาลานี้จะสร้างใหม่ ศาลาเดิม มันเป็นศาลา แล้วก็พื้นที่ไม่โล่งกว้างขนาดนี้นะเมื่อก่อน อำเภอดอนสักครับ ท่าเรือนี้ ตามข่าวว่า สามารถ ลงเรือไปเกาะพะลวยได้ ไม่รู้อยู่เกาะไหนเกาะพะลวย ครั้งก่อนมาคุยกับ รุ่นน้องบอกว่า คนแถว ดอนสัก ก็คือ คนแถวเพชรบุรี ที่ย้าย มาตั้งถิ่นฐานกันที่นี่เมื่อ นานมาแล้ว แสดงว่าคน ละแวกนี้ บางส่วนน่าจะ เป็นญาติห่างๆของผมก็ได้ <laughs> เพราะแม่ผมคนเพชรบุรี ที่นี่ อำเภอ ดอนสัก ได้กลิ่นทะเลแล้วครับ